คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ทีมข่าวเรื่องเด่นสุดสัปดาห์นะคะ โชคดีค่ะที่ทางกลุ่มเพื่อนขจรศักดิ์เปิดโอกาสให้ติดตามมาที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกแห่งนี้ เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวเชิงผจญภัย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหน ตามดิฉันมาเลยค่ะ นายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติพร้อมสมาชิกพรรคเที่ยวชมโรงเรียนนายร้อยจปรจังหวัดนครนายก และทำกิจกรรมแนวตื่นเต้นผจญภัย อาทิ กิจกรรมเลื่อนข้ามลำน้ำ ยิงธนู ยิงปืนบีบีกัน และปั่นจักรยานพักผ่อนยามเย็น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก ตามนโยบาย หนึ่งตำบล หนึ่งแหล่งท่องเที่ยว
วันนี้ผมและก็กลุ่มเพื่อนขจรศักดิ์เรามานัดกันที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหรือเรียกว่าโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับกลุ่มเพื่อนขจรศักดิ์เราทำงานด้านจิตอาสาทำงานรับใช้สังคมช่วยเหลือสังคมนะครับวันนี้เรามาสนับสนุนการท่องเที่ยว โรงเรียนนายร้อยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยว ในโรงเรียนนายร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากถือว่าเป็นสถานที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับสามารถที่จะมาพักค้างคืนมากับครอบครัวหรือมาเป็นกลุ่มนะครับก็อยากที่จะเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับคนที่มองว่าโรงเรียนนายร้อยเป็นโรงเรียนของทหารนะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับเป็นสถานที่ที่ยินดีต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
นอกจากนี้ยังเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์โรงเรียนนายร้อยจปรที่อาคารจปรหนึ่งร้อยปี ที่นี่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งเกียรติประวัติ ที่จัดแสดงประวัติศิษย์เก่าที่ได้สร้างคุณงามความดีและความเสียสละเพื่อประเทศชาติ อีกทั้งมีมุมแสดงอาวุธโบราณและตู้จัดแสดงอาวุธ พิพิธภัณฑ์อันทรงคุณค่า และมีรูปหล่อผสมเรซินของรัชกาลที่ห้า ในฉลองพระองค์ชุดจอมพลทหารบก พร้อมพระราชประวัติย่อของพระองค์ท่านด้วย